ช่วยก็ได้
มีหน้าตัดเค้กให้น้อง
อ่ะตัดไงดีหน้าตรงไหนดีกะ
มีหน้า
มีกินข้าวเหนียวไหมลูก
ตรงหน้าเหรอ
มันครีม
แล้วก็เอาหางได้ไหมอ่ะ
ที่ครีมล้วนๆผักนี่
เออ ครีมล้วน
เอาตรงนี้อ่ะ
ตัดดูก่อน
เอาอันนี้ได้ไหมอ่ะ
ครีมล้วน
อันนี้เป็นอะไรเนี่ย
แค่ขี้มูกแล้ว
เป็นขนมันไง
กินไม่ได้ลูกนะจูนว่า
กินได้
ได้เนี่ย
เป็นช็อกโกแลต
อยากได้อ่ะอยากได้ช็อกโกแลตเหมือนอันเนี้ย
อืม
อยากได้ช็อกโกแลต
ดูไม่ออกหรอก
อืม
วายอยากดูอ่ะ ดู
ตรงนี้นะ
ตัดให้นีน่าบางๆก็พอ นีน่ากินไม่เคยหมดเลย
อ่ะลองแบ่งมา
ให้คุณตาก่อนไหม
มีช็อกโกแลตข้างในด้วย
ช็อกโกแลตเยอะ
โอ้โหอย่างกับแอปเปิลนะ พอตัดมาเหมือนแอปเปิลเลย เหมือนแอปเปิลเลย โอ้โห มีข้างในมีอะไรล่ะ
เยอะๆต้องรอลูกเพราะว่าต้องเปิดกว้างๆนิด
แดงเลย ปากแดงเลย
เป็นแบบแอปเปิลเลย
ถ้าแล้วจะส่งไปให้ใครๆดูป่ะเนี่ย
โล
โอ้ยกินเนื้อเค้กได้กินครีมไหม
อ้าวเด็กชอบ
มันไม่ยอมนี่ไม่ชอบนี่ไม่กินครีม
อ่ะเอามาของริวจิ